อถอทถดได้ยินแต่เสียงเป็นยี่ห้อ LG รุ่นฝาแดง32นิ้วจอมืดได้ยินแต่เสียงภาพบเห็นเบิ่งข้างจอเบิ่งด้านหลังมันเบิ่งรุ่นมัน เบื้องรุ่นมันว่ามันเป็นรุ่นแนวใดก็เป็นท่อทัด lg ฟ้าแดงคอยกาต่อสายเป็นสาย hdmi สายเดียวต่อตรงเข้าไปเบื้องอันนี้มันรุ่นเพิ่นสามสง n ง ln c 9ก้าศน์นคอยกอจะมั่งฝาไข่เบื้อง ก็หันนอตออกมาแล้วก็หันนอดออกมาเหี่ยมห้อยยก้าหลังมันขึ้นอันนี้เป็นสภาพเครื่องก็มีขี้ฝุ่นเล็กหน่อย ก็จะกวดบึงว่ามีไฟมาเลี้ยงบอดที่คอนบะมีกระทอดสายจำอันนี้มันจำไฟมาเลี้ยงบนตารีโมทมันก็สิแกะเกะเ,เทีบีีออก มันซูว่าแก่ย,ยากไข่ปีนออกมาเบิ่งเลยอาการจมือนมันก็มีสองสองแนวหนึ่งเมนบอร์ดที่คอนเสียแล้วก็ดอก led เสียแต่ว่าอาการนี้ค่อยสงสัยว่ามันดอก LED ขาดเลยก่อนแต่ว่าคอยกัสิมาวัดไฟวัดไฟ12โวลต์ว่ามันมีมาเลียงบอร์ดที่คอนบ่ากะเสียบปักถ้ามีไฟ12โวลต์คืแปลว่าแผ่นเมนบอร์ดเฮดเวียกปกติ วัดเบรงก็ได้สิบสองโวลต์แต่ว่าแผ่นเมนบอร์ดมันเห็นเวียกแล้วคอยกระจามุ่งไปกดเบ่งไฟไประยงโดยเอ d เบ่งว่าไฟบุ๊กก็มีมาเนาะ มันบูดขึ้นเป็นร้อย,ปยไปบนไฟบนนิ่งบูดขึ้นแล้วก็ตกลงมามาวัดเบื้องเบื้องกับเบื้องกลับมันก็นได้เก้าสิบเก้าสิบแปดสิบโวลต์ปกติจุดนี้มันจะได้ประมาณซาวหาสามสิบโวลต์แต่ว่านี่มันมันหลหลีแล้วก็บนนิ่งไฟมันดิ้นไปดิ้นมา แล้วก็เอาเครื่องแท่นหลอดมามาแทกมาแทกเบื้องหลอดแทกว่าดอกเอวดีมันหงบ่ามันก็มีเบื้องไฟบวกแล้วก็ไฟลบจิ้มเข้าไปก็สังเกตว่าโบมีอย่างเป็นแป่งเลยดอกกับโบหง แล้วก็บ่มีโหลดบ่มีโหลดกิ่นกระแสเลยลอกไฟยังคาของวนยังคือเก่าแล้วนี่มันดอด l อ d ยีดค่ะร้อยเปอร์เซ็นคอยกากา่าสีมั่งจอแต่ว่าจอตัวนี้กาค่อนข้างจะมั่งยากเพราะว่ามันมีเดือดหลอกแล้วก็สั้นทางในก็มี มีจับน็อตอีกน็อตจับขอบมันเป็นขอบสองสั้นแล้วค่อยกะหั่นออกขอบตัวจับน็อตออกแล้วทั้งขอบนอกขอบในยังเหลือแต่ยกจอทามึสก่อนที่จะยกจอกะทอดใสยใสย่แพเป็นใส่จอที่มาจากบอดท่คอนขึ้นมาหา ขึ้นมาหาแผงที่บาจอรกระทอดออกเหมห้อยจากนั้นก็จะยกจอขึ้นไปซันไว้ก,ใก,ก็ใส้มือนี่แหละยกแ้วก็ใส่้นมือแงเขาด้านข้างมันก่อนแล้วก็ค่อยยกพยายามเบิ่งบมันเกาะ ขั้นฝืนสายจอมันจะขาดก็ใส่ความพยายามถือว่าขั้นตอนนี่มันขั้นตอนที่ยากกันโมขั้นตอนการยกจอนี่แหละก็ยกขึ้นยกขึ้นออกไปสั้นไว้ข้างนอก และครอบด้านในอันที่3ามคาม่อยกขึ้นไปซานไว้อีกคือกันยังเหลือแผ่นกระจายแสงมันแผ่นกลองแสงเครื่องนี้มี3ามแผ่นแล้วก็มีสีสีทั้งแผ่นกระดานแสงยกออกพร้อมกันไปซานไว้ หลังจากยกแผ่นกระจายแสงด้านด้านในสุดออดก,ก็ไม่เห็นดอก LED เลี้ยงกันสามแถวอันนี้เป็นขวดดอก LED คือก็เอาเครื่งแทกมาสิมาแทกเบิงสิงมาแทกเบิงท่าละเส้น สมาแทกเบิงเทละเส้นว่ามีเส้นใดขาดวัดตามขั้วมันเส้นนี้มีดอกโบหงดอกหนึ่งเป็นดอกที่สองดอกตัวนี้โบหงแล้วก็สังเกตเบิ้งดอกอื่นๆก็หู้ซึกว่มามันหงบทหอกัน บางดอกหองแจ้งแหงบางดอกหองแจ้งค่อยค่อยแปลว่าดอกที่มันแจ้งค่อยค่อยมันใกล้สิขาดละวันนี้มาวัดเส้นที่สองเบิง่งเส้นที่สองโบหงเลยวัดเบิ่งเส้นที่สามเส้นที่สามกับโหงดอกหนึ่ง ดอกที่ห่าบะฮงส่วนดอกอื่นกับฮงคือกันแต่ว่าฮงแสงสังเกตเมืองแสงฮงแจ้งบะทอกันกุสิบัดเบ่งมาเม็ดเหมือนดอกจักวน จะได้ซอกเอาดอกที่เป็นอะไรมาใส่ให้มันถือค่ามันก็วัดเบิงมันขึ้น2.7โวลต์แปว่าดอก led ตัวนี้มันดอก3โวลต์เป็นดอกโวนต์ต่ำ คอยกอจะแกะแกะดอกมันออกเบิดทตถกดอกเลยเพราะว่าคอยกายสเปลี่ยนดอเอลดีเบิดทุกดอกแล้วค่อยกาม่างมาทั้งสามเส้นสิมาเปลี่ยนดยเอลดีไมเบิดทุถกดอกเลยเพื่อให้มันกุ้มให้มันทนทานในลูกค้าใส่ดอกไม้เบิด อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ก็เป็นเต่าคอมฮอ,อนแล้วก็แนบแล้วก็ดอก LED ีดี่ว่าเปลี่ยนดอกอะไรแล้วก็ตะกวัวอันนี้ก็เป็นไฟสายไฟสาย UV อันนี้ก็เป็นขาดบุไดตาละบิดอันนี้ก็เป็นก่าว UV เอาไว้ติดดอกมันดอกม่วงอีกเกิง่งค่อยก็จะเปลี่ยนดอกดอก LED มันเลยค่อยสังเกตเบื้องดอก LED ตัวนี้กับดอกที่ว่าอยู่ในแผ่นมันมันเป็นคนละรุ่นกันเป็นคนละเบอร์เพราะว่าสังเกตเบื้องกล่าวมัน เบื้องกก่าวมันเป็นคุลละกลำแต่ว่าค่อยก็จะใส่ให้มันเป็นแบบกับขั้วจากนั้นก็จะไปสลับสายสายไฟเข้าเอากะวางใจเต่าให้มันห้อนแล้วก็ยกออกเส้นเหนยบยกออก จากนั้นก็จะเติมตะกัว,กวให้มันหนหนึ่งก่อนขันบ่เติมตะกัว,กวดอกมันจะบ่ติดแผ่นก็ใส่นิดหน่อย จากนั้นก็เม็ดมาวางแต่ว่าวางกัเป็นวางวางกับขั้วเพราะว่ามันเป็นดอกคนละเบอร์หลังจากตะกวัวมันละลายเข้ากันแล้วก็ง่ายไปดอกใหม่ ก็จะเห็นแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆจนกว,จว่าจะแล้วหลังจากที่วัดแล้วแล้วขวาก่อมาหยอดหยอดกก่าว UV เพื่อที่จะติดหมวกมันเกรง LG นี่หมวกมันใหญ่จะนั้นกระสายด้วยไฟสาย UV สง่งไฟสายใส่ให้กาววันแข่งกับปลาไว้ประมาณสักสิปวินาทีนับเอาในใจกาวว่าหอดสิวินาทีแล้วกายกไฟสายขึ้นค่อยกลาวว่ามันหอดแล้วนี่ก็ยกไฟสายขึ้นหลังจากนั่นกาววันก็จะแข่งมันจะบดตกออก มันยูดีจัดเลยโบมีตกคก่อยกระติดไปแล้วเส้นหน,เสนหนึ่งยังอีกเส้นหนึ่งยังบริหาในเห็ดจากนั้นค่อยก่อติดหมวกไปเี่มห้อยบันนี้มาเปิดลองเปิดลองมันก็หงบดถุกดอก ้องแจ้งเห็งแบบสวยงามเลยแล้วก็เปลี่ยนไปจนมืดสุดดอกอันนี้มันดอกเก่ามันเบิ่งนึ่งนึงก็คือเม็รข้าวสารต้องเห็นแบบนี้มาจังทนทานให้ลูกค้า ันเปลี่ยนดอกเดียวนี้รับรองว่ากับมาอีกแน่แเปลี่ยนสะพพอตแต่ดอกมันขาดนี่มบกุ้มเดือนกับมาคือเก่าคอยก็จะประกอบตอนนี้ก็ประกอบเปิดลองเบิงก็จิเปิดปลาไว้จากมือหนึ่งกำมา สีคำคำจังคอยสีมอดไว้ก็เปิดไว้จนฮอดคำแต่ว่ามันกะค่อยกะเบิองมวยเนาะเบิองมวยฮอดครูที่3ามกับปกตว่ามันมืดมาไข่เบิงใหม่ตื่นเช้าม,มามาไข่เบิงใหม่ก็เห็นมาดอกขาดไปสามดอกที่ว่าบกุ้มมือ หมกุ้มมือซ้ำถ้ามาถ้าหากว่าทรงลูกค้าไปลูกค้ากระเสียวคืนมาแน่ๆอันนี้วัดคอมมันวัดคอมได้ห้าสิบบน คลอยก็เปลี่ยนเปลี่ยนโดกใหม่ไปแล้ววันนี้มาเสียบสายเสียบสายแล้วจะมาวัดไฟเบึงใหม่วัดไฟเบึงว่าไฟมันมาจากวนแท้ก็ไฟมันมาเลี้ยงดอก ในปัจจุบันนี้แม 75, 75. น75 75.7โวลก็ถือว่าสูงค้ามันสูงขนาดนี้ดอกมันจะบดทนดอกมันจะหฮอนค่อยๆจับความหน้าไปแล้วก็มาวัดไฟอันนี้มันเบื้องกับเบื้องกับได้33โาลน เบื้งโคบวงจรส่วนว่าเส้นมันค่อยกาตัดสลับสลับกับขัวก,กันเพราะว่าดอย led มันคนระเบิดจากนั้นค่อยกาจะมาดัดแปลงวงจรเล็กน,น้อยเพื่อให้ดอกมันทนก็คือจะลุดแห้งดันไฟมันลงให้มันลงจากเล็กน้อย ก็จะทอดเอาอาที่แ่ามันเลียนกันซีแถวนี่ออกออกแถวหนึ่งเป็น R จุดครบวงจรมันทอดออกแถวหนึ่งถ้าทอดออกแถวหนึ่งไฟมันก็น่าจะลดลงมาอันนี้มันจะลดลงมาจากวนค่อยบนเนใจบนเนใจว่ามันสิรุดจากวนแต่ฮู้แต่ว่ามันรุดแน่ มังกินนี้วัดเบิ่งมันได้เจ็ดสิบห้าโวลต์ไฟไปเลี่ยงดอกก็หลังจากทอดอาตัวนี้ออกแล้วมันจะรุดถ่ายแท่นั้นจังไปวัดเบิ่งน้ำกันก็จะวัดให้ทานผู้สมเบิง่งตอนนี้มันออกแล้วแต่ว่ามันออกหลุดไปทั้งทึงก็จะเคลียมันกลับลงมาเคลียรมันกลับลงมามาฝากไว้ฝากไว้อยู่เบื้องเก่าเก่าวของวงจร ตัวนี้ค่าของมันเลยแมงสามจุดสี่โวลต์เอ้ยขอภัยสามจุดสี่โอห์มค่าของมันเป็นค oh ่าเป็น,าปนอาฟิวอาค่าต่ำๆวันนี้ก็จะไเป็นประกอบใส่เครื่องแล้วก็จะมาวัดไฟเบิงวัดไฟมันตกลงมาเท่าไหร่ วัดเบงก่ไฟมันก็ตกลงมาตรงมาเหลือเจ็เอ็ดโวลท์ที่วัารุดลงมา4โวลต์คือว่าด,ดอกมันน่าจะทนละบันนี้ถ้าหากว่าทอดนี่เบ่งกลับได้สาวนถ้าทอดไปสองตัวนี่ลรรองว่ามันน่าจะรุดลงมาประมาณจาก6กเมหาวโวลต์แต่ว่าจอมันจะมืดโพด ดังจากนั้นขอยกับประกอบขยกวาวา่มันแสงมันจะลดลงมาหน่อยหนึ่งต่างจากเมื่อวานนี้แต่ว่าได้ซัมนี้ข่ขยกาวาเอาละเบิ้งแล้วมันกระแทบจะบบต่างเลยเบิ้งนล้มันก็ยังงาม